กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม METoppy นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Resident Evil ภาค สอง นะครับใน mod ภาษาไทย เดี๋ยวเราจะมาชมเรื่องราวของเกมภาคนี้กันเลยนะครับผม ไปพร้อมแล้ว เริ่มเกม อ่านะครับ มีทั้งหมดเรื่องราวโหมดพิเศษเนื้อหาโบนัสเรามาเล่นเรื่องราว อันนี้เริ่มเกมใหม่ วันนี้เราจะเล่นเป็น เอ่อ Leon กันก่อนเลยนะครับ เอาปกติแล้วกัน
ฟังนะผมจริงจังรู้ไหมผมเห็นมากับตาเลย
ครับผมเชื่อครับคุณผมเชื่อเล่ามาให้เราฟังเลยครับเล่ามาเลย
โอเคเรื่องมันเกิดเมื่อศุกร์ที่แล้ว ผมเดินกลับบ้านหลังจากไปบาร์
อืมอร่
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผมเธอเดินเซไปมานึกภาพออกไหมผมเลยคิดว่าเธอน่าจะเมา
อย
โอ้โห เอาล่ะบอกเรามาตรงๆนะคุณดื่มไปเท่าไหร่ล่ะคืนนั้นน่ะ
ไม่นะผมแทบไม่ได้แตะเหล้าเลย
ไม่เอานะ
ไม่ฟังก่อนนะเธอเดินเข้ามาใกล้จนผมมองเห็นเธอชัดขึ้นคุณต้องได้เห็น โอ้ทั้งหน้าของเธอมันดูเละไปหมด
อี
เธอดูเหมือนศพยังกระศพเดินได้เลยเพื่อน
เหมือนเมียฉันเลย
ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเล่นเอานอนไม่หลับเลยตั้งแต่คืนนั้น
เย้ เหมือนเมีย
เอาล่ะใจเย็นๆนะครับคุณใจเย็นๆนะเฮ้ยฟังนะคุณต้องเข้มแข็งเอาไว้โอเคนะอย่าไปกลัวโลกภายนอกนั่นรู้ไหม
จบแล้ว
ใช่แล้วล่ะคุณพูดถูก ถ้าเรารู้สึกแย่แค่กับเรื่องแบบนี้มันจะบ่อนทำลายเรา เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้
ไม่เอาน่า เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
พ่อหนุ่มส่งน้ำมัน วัยรุ่นสร้างตัวหรือเปล่า เอาแล้วไม่ดูทาง
เอ้ยง่วงนอนชะมัดเลย เชี่ยแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ เฮ้ย ไม่ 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 จะทำไงดี
เอาเปิดมาล้น
ฉันจะทำไงดี
โอ้ เฮ้ย ไอโดนแดกบอย เอา Shadow Leon
ไม่มีใครอยู่งั้นเหรอ
เยี่ยลีออนเถียโคตรหล่อ
แปลกฮะ
โอ้มาแล้วโอ้ยแหลกเฮียอะไรวะ มองรอบตัวฮะหือ ลีออนนี่มันหล่อจริง มิชออยสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง แฮมเบอร์เกอร์กดชิปวิ่งอ่าโอเค อ่ะไปลุยคลิกซ้ายเพื่อเปิดประตู
หวัดดี มีใครอยู่ไหมครับ อืม ผิดปกติซะแล้วสิ
โอ้เดี๋ยวติดเรทไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณไม่เป็นไรนะ
อ๋อ มีคนอยู่ อะไรชี้
อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมกลับมาช่วย
เขาชี้ไปข้างใน เข้าไปข้างในด้วย
หยุดดิ้นสักทีคุณตำรวจให้ช่วยไหมครับ
ถอยไปครับผมจัดการได้
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเขาปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ ช่วยผมด้วย เฮ้ยว่าอะไรวะเนี่ย
อืม
หยุดนะ ไม่งั้นผมยิง ไอ้ทุเรศเอ้ย ถอยไป
อืม แจ กุญแจ โอ้โหลูก ลูกติดเลทมาก ไม่ตายหรอวะ
ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ เชี่ยเอ้ย
แล้วกูต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ โอ้ โอ้ my goodness
อะไรกันน่ะ
อย่ายิงนะ
หมอบลง คุณไม่เป็นไรนะ
ค่ะฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
เอาไว้ขอบคุณทีหลังก็ได้ตอนที่เราปลอดภัยแล้ว
โอ้เวรนะ
มาเถอะ ขึ้นมา เกาะเอาไว้นะ
ยินดีต้อนรับสู่ Raccoon City
เนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน
ผมก็ไม่รู้ ที่สถานีตำรวจน่าจะมีคำตอบนะ
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ผมลีออนเคนเนดีแล้วคุณ
แคลร์ แคลร์เรดฟิลด์
คุณอยู่แถวนี้เหรอ
เปล่า ฉันมาตามหาพี่ชายเขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
ดีแล้ว ที่เราได้เจอกัน ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกบ้าง
Capcom Presents
ให้เสียงภาษาไทยโดยธานุดัน มอดเสียงภาษาไทยโดย Noob Translator ผลงานชิ้นนี้จัดทำขึ้นโดยไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้น Resident Evil สอง
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วทั้งเมือง ขอให้ทุกท่านมาหลบภัยที่สถานีตำรวจแรคคูนซิตี้ เรามีอาหารและการรักษาพยาบาลกับทุกคนที่ต้องการ
พระเจ้านี่มันไม่จริงใช่ไหม
สถานีตำรวจอยู่ไม่ไกลแล้ว พวกเขาต้องรู้อะไรสักอย่าง
แต่ถ้า เหลือแค่เราแล้วล่ะถ้าไม่มีใครรอดแล้ว
ไม่หรอกต้องมีคนรอดสิ นี่มันเมืองใหญ่นะ ต้องมีคนรอดแน่ ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้นะ
โอ้โหกำลังลุมกิน ซอยจุ อือหือ
หรือไม่ก็ต้องวิ่ง
ใช่คงงั้น อ้าวพระเจ้า
เรียกแกงลุมกินซอยจุ
ลีออน เราต้องถอยหลัง อะไรเนี่ย
โอ้มีกับดัก
สวยแล้วไง แต่รีบออกไปออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันเปิดไม่ได้
ยึดเอาไว้
โอ้โหระเบิดด้วยมึงเอ้ย
โอ้ไม่ แคลร์ แคลร์คุณเป็นอะไรไหม
ว่าไง ฉันไม่เป็นไรคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้มันไม่ปลอดภัย
ล่วงหน้าไปก่อนเลยไปเจอกันที่สถานีตำรวจ
ไปเจอกันที่นั่น นี่มันเกินควบคุมแล้ว
อืม
ให้ตาย นี่มันทุกคนเลย
เออติดอะไรล่ะเฮ้ย
กลายร่างกันไปหมด นั่นไง สถานีตำรวจ
ซอยจุกูนะ อย่านะ อาร์ พี ดี สถานีตำรวจเมืองแรคคูน
หวัดดี มีใครอยู่ไหม
กระสุนปืนพกจัดปะ เลย เอาละครับเดี๋ยวยังไง part หนึ่งนี้เราจะขอจบกันที่สถานีตำรวจ เมืองแรคคูนซิตี้นะครับเราเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน part สองนะครับว่า Leon S. Kennedy จะเอาชีวิตรอดจากเมืองนี้ได้หรือไม่ติดตามชมต่อที่ part สองนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ